เดี๋ยวทีนี้เรามา ฟังสู่โลกธรรมนะครับ กันนะ วันนี้จะใช้สู่โลกธรรมเรื่อง เดี๋ยวดูก่อนว่าอัดยังเนี่ย เอาสู่โลกธรรมเรื่อง ยากจนอย่าอวดมีจะเสียทีกิเลสคนนะครับ ยากจนอย่าอวดมีจะเสียทีกิเลสคน ตัวนี้น่าสนใจอยู่เพราะว่าโลกปัจจุบันขณะนี้มันเป็นกันอย่างนี้แหละ เป็นกันอย่างนี้ คือว่ามันไม่มีหรอกครับแต่มันอวดมั่งอวดมีน่ะ พอกันอวดมั่งอวดมีกันน่ะมันก็เลยมีปัญหาในการดำเนินชีวิตกัน มันเหมือนกับยังไงล่ะ อยากเดินเขย่งเท้าให้สูงกว่าคนอื่นน่ะอยากให้เกิดการยอมรับนะครับบางสิ่งบางอย่างแค่เขาเรียกว่าอาเซียนะครับแต่ว่าลูกพี่แค่นี้นะครับ เงินที่หามาได้ก็เอาไปเกื้อกูลเอาไปเลี้ยงเหล้ากินยงกินยาเลี้ยงหลอกเลี้ยงเหล้ากันน่ะนะ อย่างนี้แหละคือ จริงๆแล้วมันไม่มีหรอกครับแต่มันอวดมีเพราะอวดเมียนี่แหละในโลกปัจจุบันขณะนี้ รู้สึกว่าจะเยอะ นะครับคนรวยจริงๆไม่มีนะครับแต่คนแกล้งรวยเนี่ยมันมีเยอะนะครับลองสังเกตดีๆโลกและสังคมปัจจุบันขณะนี้นะครับ ให้เขาเห็นว่าตัวเองมีนะคือการอวดมีนะครับ มันเสียทีกิเลสคนก็เหมือนบางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะครับเอาเงินไปทุ่มนะครับอย่างคนที่มีอายุหน่อยหรือว่าพวกผู้ชายเนี่ยสำคัญนะครับ เอาเงินไปพวกเลี้ยงเด็กๆอะไรที่มันเด็กผู้หญิงนะครับ ตามห้องอาหารตาม แหล่งบริการต่างๆอย่างนี้นะครับมีอายุมากขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วก็คือความอวดมั่งอวดมีนี่แหละครับ มันเลยเสียทีของเขานะครับอุตส่าห์หาเงินเก็บหอมรอมริบมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาเงินพวกนี้นะครับมาใช้จ่ายจุนเจือกับพวก ญาติโยมพวกที่ เป็นเด็กๆพวกนี้เห็นไหมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ คนเนี่ยบางคนชอบยกยอปอปั้นนะครับที่เขาเรียกว่าอาเซียอย่างนี้เซีย หรือว่าเฮียครับแค่นี้แหละเงินที่เคยหาเงินที่หามาได้อยู่ในกระตุกกระเป๋าเนี่ย ถูกชัก ไปหมดเลยเพราะอะไรนะครับ ใจมันใหญ่เกินไปใจมันปั้มนะครับ ได้คำยิงคำยกยอปอปั้นสรรเสริญก็เอาแหละยอมที่จะเสียเงินจุดนี้ไปนี่มันเป็นเรื่องทางโลกอีกปัจจัยหนึ่งนะครับอีกปัจจัยร่วมหนึ่งนะครับที่ระบบการดำเนินชีวิตทุกวันนี้การขัดสนในลักษณะการบริหารเงินในครอบครัวเนี่ยก็จะมาจากจุดนี้ นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ ที่ผมเน้นบ่อยๆก็คือ หาวัตถุแข่งกัน เอาเดี๋ยวมา มันไปใส่เบือแต่นะ กระเดียน บูโบบูโบ โอ้ย อะไร กันไปสาย นี่มา เร็ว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  อย่าเพิ่งพากันกลับเด้ลงทางเด้ เดี๋ยวเทศอีกกันหนึ่งกลับแล้วแหละมา ถามกันถ่ายอยู่นี่ละอย่าพากันหนีไปไกลได้ เกิดหาพอเห็นเขากลับก่อนได้เว้ย ความอวดมั่งอวดมีกันในจุดนี้เนี่ยทำให้พวกเราดำเนินชีวิตติดติดขัดขัดในการดำเนินชีวิตมีปัญหาในครอบครัวนะครับก็เพราะว่าการที่เราเนี่ยหักเงินเอาเงินเอาทองของเราที่อุตส่าห์หามาด้วยความเหนื่อยยากลำบากเนี่ยไปทิ้งกับเหล้ามั่งนะครับทิ้งกับความยกยอปอปั้นของคนอื่นมั่งนะครับทิ้งกับคำพูดที่ว่าลูกพี่ เฮียอาเฮียอาเซียนะครับ เราเอาเงินที่เราสั่งสมมาทั้งชีวิตก็ดีนะครับเอาไปทิ้งละลายไปกับสายน้ำพวกนี้นะครับละลายไปกับใจละลายไปตามกิเลสละลายไปตามตัณหานะครับทีนี้คนที่เขามีปัญญาเขาก็สามารถหลอกใช้จ่ายได้เยอะแยะเกินคนนี้ครับ สมัยก่อนก็ได้ยินข่าวเยอะแยะเกินคนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับมีเมียเด็กอย่างเงี้ยนะครับมีเมียเด็กนะพอเขาใช้จ่ายเงินหมดแล้วก็หมดสภาพเลยเห็นไหมครับหมดสภาพทำยังไงผูกคอตายก็มีเนี่ยคือลักษณะนี้ครับว่าเสียรู้กิเลสคนอื่นจริงๆแล้วก็คือกิเลสของตนเองนั่นแหละแต่ทีนี้เราไม่มีปัญญาต่อมันเห็นไหมครับทีนี้ก็คือปัญญามาจากไหนล่ะปัญญามันไม่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาด้วยมันดีแต่ว่าผู้สูงอายุ ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ปัญญาเราไม่เติบโตมาจากเหตุการณ์ไม่เติบโตมาจากความผิดพลาดผิดพลาดแล้วก็ผิดพลาดอีกผิดพลาดซ้ำผิดพลาดเล่านะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้เลยเห็นไหมครับ นั่นคือกลไกของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวกิเลสตัณหาเนี่ยมันไม่ได้มาจากคนอื่นนะครับมาแต่มันมาจากตัวเรานั่นเองคือตัวเราเนี่ยนะครับไม่มีปัญญาในการเรียนรู้ไม่มีปัญญาในการอบรมตัวเราเองนะครับเมื่อเราไม่มีปัญญาในการเรียนรู้และอบรมตัวเราเองเนี่ยนะครับ ปัญหานะครับเลยสะท้อนกลับมาที่ตัวเราสะท้อนกลับยังไงนะครับความที่เราอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบเงินทองมานะครับต้องมาเสียเงินเสียทองนะครับ เงิน ก้อนหนึ่งนะครับเรามาเสียกับอะไรยังไม่เฉพาะเรื่องผู้หญิงเท่านั้นนะครับไม่เฉพาะเรื่องกินเหล้าเมายาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันเห็นไหมครับอุตส่าห์ได้เงินมาก็ไปเสพยามั่งได้เงินมาก็ไปลงการพนันมั่งไอ้พวกนี้เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งนั้นแหละด้วยกิเลสตัณหาจุดนี้แหละครับ เราต้องมองว่าความเจริญเนี่ยมันไม่ว่าฉกฉวยโอกาสตอนนี้ให้มันได้มา ขนาดเรานะครับตั้งหน้าตั้งใจทำงานทั้งชีวิตของเรากว่าจะได้เงินก้อนหนึ่งมาเนี่ยแล้วเรามาเสียกับอารมณ์เสียกับความรู้สึกนะครับเสียกับกิเลสตัณหาเนี่ยมันเกิดจากใครเราชอบที่จะไปโทษคนอื่นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดทั้งธาตุสังขารร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับจริงๆแล้วเราไม่รักษาตัวเองแต่หากเล่านะครับเวลาที่เรามีธาตุขันธ์ดีๆอย่างนี้เราก็เอามันไปกินเหล้าเสียไปเสพยาเสียนะครับไปกินเหล้าเมายานอนดึกๆดื่นๆเห็นไหมครับไปกินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เห็นไหมไปทุ่มนางสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่มันไม่มีประโยชน์เงินทองที่ได้มาก็สูญเสียแต่เมื่อเติบโตเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วถ้าสังขารนี่มันแก่ชรามานะครับร่างกายก็อ่อนแอเมื่อร่างกายอ่อนแอถ้าสังขารอ่อนแอ มันก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกแซงหรือแทรกซ้อนเข้ามานะคือกลไกในการดำเนินชีวิตของเรามันผิดนะครับ การเรียนรู้ก็เหมือนกันนะครับเราต้องอาศัยการเรียนรู้จากหลักความจริง นะการดำเนินชีวิตของเราถ้าไม่มีเป้าหมายในการเรียนรู้ไม่มีปัญญาในการเรียนรู้เนี่ยการดำเนินชีวิตก็จะตกอยู่ใต้กิเลสซึ่งกันและกันเหมือนที่ผมว่านะครับเขามีสิ่งไหนเราก็อยากมีสิ่งนั้นนะครับเขายกยอปอปั้นว่าอาเซียเนี่ยมีรถก็อยากให้เขายกยอปอปั้นว่าตัวเองมีรถเขาอยากยกเขายกยอปอปั้นว่าเนี่ยมีเงินอาเซียมีเงินนะครับ เราก็แสดงตนว่าตัวเองมีเงินทั้งนั้นที่ตัวเรารู้แต่ว่ามันชักหน้าไม่ถึงหลังเงินที่ได้มาก็กู้หนี้ยืมสินเข้ามาอย่างนี้การใช้จ่ายอย่างนี้ไม่มีปัญญาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างนี้อยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนมีชีวิตอยู่อย่างไรนะครับมันก็มีปัญหาของชีวิตเพราะว่าเขาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะครับเขาไม่มีปัญญานะครับไม่เรียนรู้ตัวเองนะครับมันขึ้นตรงต่อคนอื่นนะครับการหลอกใช้ของคนอื่นนะครับการยกยอปอปั้นของคนอื่นก็สามารถที่จะทำให้เขานะครับเอาเงินเอาทองที่ตัวเองมีอยู่มาขับมาเลี้ยงมาปูเสือตามกิเลสตัณหาไม่ใช่การเกื้อกูลกันตามความเมตตาการุณนะครับไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นการเกื้อกูลกันแค่ว่าเขายกยอปอปั้นนะครับการเกื้อกูลกันด้วยความรักนะครับสังเกตดีๆการเรียนรู้ก็เหมือนกันวิถีชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับถ้าเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ความจริงในจุดนี้ได้นะครับ ปัญหาการดำเนินชีวิตก็จะมีปัญหานะกลไกอันนี้ก็เหมือนกันครับกิเลสนะมันได้มาไม่มาจากคนอื่นแต่กิเลสมันอยู่ที่ตัวเราลองสังเกตดีๆสิครับ ชีวิตของเราในปัจจุบันขณะนี้พากันดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับเราดำเนินชีวิตกันอย่างไรนะครับดำเนินชีวิตตั้งแต่เด็กมาเติบโตเป็นวัยรุ่นจนเป็นผู้มีอายุขึ้นมาจนเป็นปู่ย่าตายายคนอื่นแล้วเราลองหันกลับไปมองที่ว่าเราเสียรู้ กิเลสเราขนาดไหนเราเสียรู้กิเลสคนอื่นขนาดไหนจริงๆที่ว่ากิเลสคนอื่นมันก็เป็นไปได้ยากเพราะต่างทั้งหมดนะครับ ในการดำเนินชีวิตในเหตุการณ์ต่างๆที่เราดำเนินชีวิตมาเนี่ยความเสียรู้ก็ดีความพลั้งพลาดความขาดสติความพลั้งเผลอทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกิเลสของเราเองมาจากใจของเราเองมาจากอารมณ์ของเราเองและมาจากพฤติกรรมของเราเองมันไม่ใช่ว่าคนอื่นมันไม่ใช่ว่าเราเสียรู้ให้คนอื่นเราไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้เราโกรธมันไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้เราเกลียดมันไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้เรารักมันไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้เราชังแต่ทั้งหมดที่เรียกว่าโกรธเกลียดรักชังผิดหรือถูกดีหรือชั่วนี้มันมาจากจิตใจเราเองถ้าเราเรียนรู้ในจิตใจเรานะครับที่จะเอาความรู้และความผิดความถูกในจิตใจเราเนี่ยกลับมาอบรมบ่มนิสัยตัวเองนะครับอบมาสั่งสอนตัวเราเองมันน่าจะนะครับมีช่องทางในการเรียนรู้ความจริงในตัวเราเองมากกว่านะครับดีกว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราเข้าไปหาครูบาอาจารย์เข้าไปหาหนังสือตำราเข้าไปอ่านหนังสือจะอ่านหนังสือร้อยเล่มพันเกียนพันเล่มเกียนก็ช่างเถอะครับ จะอ่านหนังสือยังไงก็ช่างจนตายไม่เคยอ่านใจตัวเองนะรู้จักความผิดความถูกของคนอื่นแต่ไม่เคยรู้จักผิดถูกของตัวเองยังไงก็ไม่รู้จักตนเองยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขตัวเราเองได้เพราะทุกวันนี้นะครับทุกคนเนี่ย มากด้วยนะครับส่วนมากพากันรู้แต่คนอื่นแต่ไม่เคยรู้ตัวเองพากันเรียนรู้แต่ตำราหนังสือคัมภีร์แต่ไม่เคยเรียนรู้ใจตัวเองนะครับเรียนรู้ที่จะฟังคนอื่นแต่ไม่เคยเรียนรู้ที่จะฟังตนเองคนเราเนี่ยสมควรนะครับที่จะเรียนรู้ที่จะฟังตัวเองมั่งเราเรียนรู้ที่จะฟังคนอื่นมามากแล้วเราเรียนรู้ที่จะอบรมคนอื่นเราเรียนรู้ที่จะสั่งสอนคนอื่นมามากแล้วทีนี้เรากลับมาเรียนรู้นะครับที่จะรู้จักตัวเองนะครับเรียนรู้ที่จะสั่งสอนตนเองเรียนรู้ที่จะอบรมตัวเราเองนะครับกลไกอันนี้เป็นกลไกแห่งความรู้ที่ถูกต้องมากกว่านะครับเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่คนอื่นกิเลสมันอยู่ที่เราไม่ใช่ว่าทุกข์มันอยู่ที่คนอื่นหรือคนอื่นแบกมาให้ทุกข์มันอยู่ที่เรานะครับความร้อนอยู่ในมือเราคือไฟที่เรากำเราจะปล่อยเราต้องปล่อยที่มือเรานะครับไม่ใช่ว่าคนอื่นกำที่คนอื่นแล้วมันร้อนที่เราเสมอไหร่ไม่ใช่คนอื่นกัดเกลือก็ดีคนอื่นถือไฟก็ดีนะครับมันอิ่มที่คนอื่นหรืออย่างไรในเมื่อเขากินเขาก็อิ่มในเมื่อเขาเดินเขาก็ถึงเมื่อเขาลุกนะเมื่อเขานั่งในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกิริยาของแต่ละบุคคลกิริยาทางกายหรือกิริยาทางจิตก็เหมือนกันนะครับเราเจ็บเราร้อนเราทุกข์เราผิดเราพลาดมันอยู่ที่ใจเราไม่ใช่ว่าเราผิดคนอื่นจะผิดนะไม่ใช่ว่าเราถูกคนอื่นจะถูกไม่ใช่ว่าเราอิ่มเขาจะอิ่มไม่ใช่ว่าเขาอิ่มเราจะอิ่มไม่ใช่ว่าเขาเจ็บเราจะเจ็บทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าผิดถูกดีชั่วกิเลสและตัณหา เราควรที่จะน้อมมาเรียนรู้ในจิตใจเราในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย นะครับเราเนี่ย พากันเรียนรู้แต่คนอื่นอ่านตำราเป็นเล่มๆอ่านหนังสือเป็นร้อยเป็นพันเล่มนะครับ อ่านใจตัวเองวันหนึ่งแทบไม่ได้อ่านปีหนึ่งแทบไม่เคยรู้ชีวิตจิตใจของเรานะครับเราอยู่กับมันมาเท่าไหร่เรายังไม่รู้ใจเราเลย ใจเราเนี่ยเราเคยฟังมันไหมเคยเข้าไปในเหตุผลมันไหมนะครับเคยทำความเข้าใจกับตัวเองไหมมีแต่ไปทำความเข้าใจกับคนอื่นมีแต่ไปฟังคนอื่นมีแต่ไปเรียนรู้คนอื่นมีแต่เรียนรู้ตำราแต่ไม่เคยเรียนรู้ใจตัวเองนะครับลองหันกลับมาเรียนรู้ตัวเรากิเลสตัณหามันอยู่ในใจเรามันไม่ใช่อยู่ในคัมภีร์นะครับพวกเราไปเรียนแต่คัมภีร์แต่ไม่เคยเรียนรู้กิเลสตัณหาในใจตนชีวิตของเราทั้งชีวิตเราอยู่กับเรามาขนาดไหนเรายังไม่รู้จักเราแต่เราประกันทะเลอะทะล่านะครับดิ้นรนแสวงหาเหตุผลอยากรู้จากคนอื่นอยากฟังคนอื่นอยากพูดให้คนอื่นรู้แต่ตัวเราทำไมไม่พูดให้เรารู้ทำไมในตัวเราเนี่ยไม่อธิบายให้เราฟังทำไมตัวเราเนี่ยไม่ฟังเหตุผลของใจเราบ้างทำไมตัวเราไม่ยอมรับความแปรเปลี่ยนและความเปลี่ยนไปของชีวิตและจิตใจของเราเห็นไหมครับจริงๆการเรียนรู้เรื่องของกิเลสตัณหาเนี่ยมันมาจากตัวเราไม่ใช่ว่าเราพากันเสียเปรียบคนอื่นอย่างคนนั้นยกยอว่าโอ้ยอาเฮียเฮ้ยอาเฮียอาเฮียมีเงินไอ้อาเซียนะครับหรือว่าป๋า เราอย่าไปว่าคนอื่นไม่ดีใจเราต่างหากเราที่เอาตัวเองไปพัวพันใจเราต่างหากเราที่เอาตัวเราไปยืนอยู่ในจุดนั้นแล้วเราจะบอกว่าเราเสียรู้แก่คนอื่นไปโกรธเขาเสียโง่แก่คนอื่นไปโกรธเขาแล้วทำไมเราไม่บอกว่าเราโง่แก่ตัวของตัวเราเองทำไมเราไม่เรียนรู้ตัวเราเองเห็นไหมครับจริงๆแล้วความผิดและความถูกความโง่หรือความฉลาดความดีและความชั่วมันอยู่ที่ตัวเรากิเลสตัณหาก็อยู่ที่ตัวเราเห็นไหมครับจุดนี้ก็เหมือนกันครับเป็นจุดสำคัญในการเรียนรู้นะครับเอาจุดนี้ ไปเรียนรู้ไปพิจารณาไปไตร่ตรองว่าเราสมควรที่จะเรียนรู้ตัวเรานะครับเราสมควรที่จะฟังเหตุฟังผลของเราและเราสมควรที่จะฟังใจเราและสมควรที่จะเรียนรู้ตัวเราเพราะชีวิตทั้งชีวิตเราเราไม่เคยรู้จักตัวเราเลยเราอยู่กับเราเดินยืนนั่งนอนนะครับทุกทีอยู่กับตัวเราแท้ๆอยู่กับจิตใจเราแต่ไม่เคยรู้จักเราเห็นไหมครับทีนี้เราหันกลับมาเรียนรู้ใจเรานะครับหันกลับมาเรียนรู้ตัวเองหันกลับมาศึกษาตัวเราเองหันกลับมาฟังตัวเองหันเอาเหตุการณ์ทั้งหมดเอาประสบการณ์ชีวิตเอาความผิดความถูกนะหันกลับมาอบรมทบทวนตัวเองแล้วแก้ไขตัวเองนะครับมันจะทำให้เราเจริญ งอกงามในลักษณะของสติปัญญา เจริญงอกงามในลักษณะการทำหน้าที่การงานเจริญงอกงามในการดำเนินชีวิตนะครับเจริญงอกงามในด้านศีลธรรมเจริญงอกงามในลักษณะของสติปัญญานะนั่นคือกลไกในการเรียนรู้นะครับกลไกการศึกษาว่าให้เราเพ่งพิจในจิตใจตัวเราเองหันจิตของเราเข้าหาใจตัวเองนิ่งฟังใจตัวเองนิ่งฟังเหตุผลของตัวเองและนิ่งฟังธรรมชาติ จากใจของเรานะครับที่มันให้เหตุผลในความเป็นไปเนี่ยนั่นคือกลไกการศึกษาความรู้จากความจริงของใจเราเองนะครับนี่อ่ะอีกจุดหนึ่งเป็นจุดสำคัญหน่อยนะครับแต่ก็ฝากให้พวกเราเรียนรู้นะครับ อ่ะพอแล้ววันเนี้ย